เวลาเจอกันเขาจะพูดแต่เรื่องดีๆของมือที่สามเพื่อให้เราแบบเหมือนเหมือนมาขายไอเดียเรานะเขาดีอย่างนั้นเขาดีอย่างนี้หรือถ้าสมมุติว่าคุณรำคาญมากๆเวลาเขาพูดอะไรดีๆของคนที่มาทำให้คุณรู้สึกว่าทำทำลายครอบครัวคุณอ่ะคุณก็จะทนไม่ได้คุณก็จะไปว่าเขาใช่ไหมพอคุณไปว่าเขาเสร็จคุณจะได้ยินคำปกป้องจากสามีคุณจากแฟนของคุณโอ้โหคุณจะยิ่งโมโหหนักเข้าไปใหญ่เลยว่าโอ้โหมึงขนาดนี้เลยเหรอถ้าคุณบอกว่าขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าคุณมาถึงเลเวลห้าแล้วนะครับระดับที่ห้าแล้ว
คือน้ำเนี่ยเดือดแล้วนะคือคือตัวตัวเราจะสุกแล้วนะ
เดือดแล้วนี่คือ อันนี้คือคุณใกล้สุกแล้วนะเอออืม
ใกล้สุกแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน stage นี้นะคะ ผู้หญิงหลายๆคนที่ใช้วิธีผิดมาตลอดก็คือ หนึ่ง เอาทะเบียนสมรสมากอดไว้ เอาลูกมาบังหน้าเพื่อดึงให้เขากลับมาใช้วิธีฟ้องพ่อแม่เขา
อืม
และให้พ่อแม่เขามากดดัน
อืม
บางคนจะบอกที่ทำงานเขา ใช้สังคมมากดดัน แต่คุณอย่าลืมว่าสังคมบางที่เขาสนับสนุนนะในเรื่องการมีกิ๊กมีเมียน้อย
อาจจะไม่ได้สนับสนุนอย่างเป็นทางการมันเป็น culture สมมุติว่าแผนกนี้หัวหน้าแผนกก็มีกิ๊กรองหัวหน้าแผนกก็มีกิ๊กเด็กฝึกงานแม่งก็ยังมีกิ๊ก
ยังมีกิ๊ก
ทุกคนมีกิ๊กหมดนะ
ถ้าเด็กฝึกงานไม่มีกิ๊ก
เออ
ฝึกงานไม่ผ่าน
อ่าฝึกงานไม่ผ่านคุยกันไม่รู้เรื่อง
เออ ถ้าเกิดว่าอยู่ในเลเวลนี้นะ แล้วเราเล่นบทโหด ขู่จะฟ้องหย่าถึงขั้นแตกหัก ไม่สามารถดึงเขากลับมาได้
แต่ถ้าต้องการจะทำให้เขากลับมามันจะมีกระบวนการนะครับซึ่งมันจะต้องซอฟต์แต่หนักแน่น
อืม ในคอร์สที่ชื่อว่าทวงรักจากมือที่สามกับ Love Addict เนี่ย มันจะเป็นสองคอร์สที่เป็นแพ็คคู่ในการแก้ไขปัญหาการนอกใจ
อืม
มันจะมีวิธีปฏิบัติที่ชัดเจน สามารถเปลี่ยนสมองคนหมดใจให้กลับมาคลั่งรักคุณได้ไหม คุณอยากได้ไหมอ่ะ ความรู้สึกที่ว่าสามีเขากลับมาจีบเราอีกทีหนึ่ง capture มาเลยค่ะ ใครที่เจอปัญหามือที่สามอยู่นอกใจอยู่ มอบส่วนลดไปเลย สองพัน บาท โค้ชจะให้สิทธิ์แค่สามสิทธิ์เท่านั้น
นะมันจะมีนิ้วชี้มาเขียนว่าปรึกษารักทักฟรีเนี่ยแล้วก็พิมพ์หาโค้ดได้เลย